แถลงข่าวนะฮะเรื่องของกรณีพี่แตงโมกับพี่โตโน่พี่โตโน่ก็มานั่งโต๊ะนะครับแล้วก็ตอบคำถามกับสื่อมวลชน
ฮะ ใช่ครับ อืม ฮะ
แน่นอนครับยังคงมีภาพของความเป็นคนเอ่อลูกผู้ชายเนี่ยที่ทุกคำถามที่นักข่าวยิงมาเนี่ยพี่โตโน่ก็คิดก่อน
ใช่ อืม ฮะ คิด
แล้วก็ตอบทุกคำถาม
ตอบอย่างสุขุมแล้วก็รอบคอบที่สุดนะฮะ และหลายคนก็ชื่นชมนะฮะกับความเป็นสุภาพบุรุษของคุณโตโน่หลังจากที่แถลงข่าวเมื่อวานนี้
ใช่ ครับผม
นะฮะกับเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับนะฮะ
ใช่
สีหน้าโตโน่เองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเคร่งเครียดนะฮะยิ้มจริงนะฮะแต่ว่าตาเนี่ย
น้ำตาคลอ
ตาไม่ได้ยิ้มด้วยเลย
น้ำตาคลอเสมอเลย
ใช่แล้วนะครับนะฮะหลายคนก็ฟังการสัมภาษณ์ของคุณโตโน่ไปแล้วแถลงข่าวไปแล้วเดี๋ยวให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่ง
ครับ อ่ะทีนี้
นะฮะหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาเรียบเรียงกัน
เราไปฟังสัมภาษณ์พี่โตโน่กันเลยครับ
ครับ
คือว่าเอ่อสองเดือนเนี่ยคือตกตกลงว่าว่าเลิกครับ มีการไปพบกับบาทหลวง พาคุณพ่อโมคุณแม่ผมไปไปคุยอะไรกันเรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะด้วยเรื่องอะไรก็ตามแต่ ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ ถ้าอะไรที่มันทำให้กระทบความรู้สึก หรือกระทบใจของของตัวโม หรือเรื่องนี้จะกระทบใจใครก็ตาม ผมผิดเองครับ ผมขอโทษ
สองสองเดือนที่ผ่านมาพยายาม
เรื่องที่โมโยนข้าวของผมออกมาจากบ้านโมไม่เคยเป็น ในตลอดระยะเวลาสองปีที่คบกันมา ผมคิดว่าเราสองคน หรือตัวผมเองคงไม่จำเป็นต้องพูดว่าเรารักกันมากขนาดไหน และตอนที่คบกันโมก็มี โมก็ทำอะไรให้ผมมีความสุขเยอะแยะนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ว่ามีแต่เรื่องแย่ๆนะครับ ผมกลับไปผมกลับไปได้นะครับ แต่ไม่ใช่ในฐานะเดิม ผมไม่อยากให้ใครมาสงสารผม และรู้สึกว่าผมอ่อนแอ ผมไม่อยากให้ใครมาเห็นผมในมุมตรงนั้นนะครับ ผมจำเป็นต้องยิ้ม ผมจำเป็นต้องเข้มแข็ง เพื่อให้คนที่อยู่ข้างๆผม เขาเข้มแข็งไปกับผม มันคือคอนเสิร์ตในนั้นน่ะ เออ เราเราก็เราก็มีสมาธิอยู่กับอยู่กับฮอลนั้นในวินาทีนั้นนะครับ เออ แต่พอมันมานึกถึงความรู้สึกของเขา ผมผิดเต็มๆเลยครับ ผมไม่ควรทำ ในเวลาที่เราได้มีโอกาสจับมือกัน ได้ยืนอยู่ข้างๆกัน ได้เป็นคู่รักกัน ทำให้ดีที่สุด วันนี้มันมันเลยขั้นนั้นมาแล้ว ในการที่จะกลับไป กลับไปตอนนี้กลับไปตอนนี้คงยังกลับไปไม่ได้
อยากฝากบอกอะไรโมฝากอะไรกับแตงโมบ้างคะสุดท้ายแล้ว
ให้นึกถึงคนที่รักเขาครับ ให้นึกถึงคุณพ่อเขา ให้นึกถึงแฟนๆ ให้นึกถึงเพื่อน ให้นึกถึงตัวเอง ให้ให้รัก คนกลุ่มนี้ให้มากๆนะครับ
นั่นก็เป็นสิ่งที่พี่โตโน่นะครับเลือกที่จะตอบในเมื่อวานนี้ตอนห้าโมงเย็นนะครับหลังจากนั้นไม่นาน
ครับ อืม ใช่ฮะ อืม ฮะ
นะฮะคุณพ่อของพี่แตงโม
ครับ
นะฮะก็ได้โพสต์ลง
อินสตาแกรม
ช่องทางโซเชียลส่วนตัว
ใช่แล้วนะครับนะฮะทางคุณพ่อของคุณแตงโมนะฮะก็โพสต์ว่าได้กลับไปทันนะครับในการที่จะชมการ
นะฮะ ครับ
แถลงข่าวนะฮะถ่ายทอดสัมภาษณ์ของคุณโตโน่นะครับ
ถ่ายทอด ครับผม อืม
โดยคุณพ่อของคุณแตงโมบอกนะครับคุณผู้ชมครับว่าภูมิใจกับแม่น้อยที่มีลูกชายที่มีความคิดอ่านเป็นผู้ใหญ่เชื่อว่าในอนาคตจะสามารถเป็นเสาหลักที่มั่นคงให้กับครอบครัวได้เป็นอย่างดี
ครับ อ่า ครับ
ภูมิใจกับแฟนคลับโตโน่ที่พวกคุณมีไอดอลแมนมากๆขอให้รักและเป็นกำลังใจให้เขาตราบนานแสนนาน
อืม ครับ
ในฐานะเป็นคุณพ่อของน้องแตงโมขอชื่นชมและขอบคุณบทบาทเออบทสัมภาษณ์ที่ดีมากในวันนี้เสียดายที่ไม่มีโอกาสเจียวไข่ให้ทานอีกแล้วโน่เอ๋ยอันนี้เป็นเรียกสรุปมาให้ให้ทราบกัน
ครับ นะฮะ นอกจากนั้นคุณพ่อก็พูดประมาณว่าถึงแม้ว่าลูกสาวของตัวเองเนี่ยจะมีความรู้สึกแย่ขนาดไหนแต่ก็รู้สึกว่าสิ่งที่พี่โตโน่พูดเนี่ยเป็นการรักษาน้ำใจ
ครับ อืม ฮะ ครับ อือหือ อืม
พี่แตงโม
ครับ
มากถึงมากที่สุดแล้ว
ใช่แล้วนะครับอันนั้นก็เป็นการเรื่องราวนะฮะที่สุดท้ายแล้วเนี่ยผมเชื่อว่ามันน่าจะจบลงไปอย่างที่หลายๆคนเอ่ออยากจะให้มันเป็นแล้วนะฮะหลายคนก็ชื่นชมคุณโตโน่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าสิ่งหนึ่งเลยเนี่ยถ้าเกิดเราย้อนกลับไปหรือว่าเราติดตามเรื่องราวหรือว่าเราสามารถที่จะลองเอามาปะติดปะต่อกันน้องวีมันอาจจะมีอะไรสอดแทรกอยู่ในนั้นก็เป็นได้นะครับนะฮะซึ่ง
ครับ อ่า ครับ ครับผม อ่า ก็มีใน
หลังจาก คุณแตงโมเนี่ย
พี่แตงโมใช่ไหม
เออคุณแตงโมเนี่ยป่วยถูกไหมฮะป่วยแล้วก็เข้ารักษาพยาบาลแต่สิ่งหนึ่งที่มันจะเกิดการขยับขยายตลอดเวลาก็คือโซเชียลเน็ตเวิร์ก
อ่าฮะ โซเชียลเน็ตเวิร์กยังมีความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลานะฮะถึงแม้ว่าผู้ป่วยจะควรพักผ่อนขนาดไหนก็ตาม
ฮะ อืม
หลังระหว่างที่เมื่อวานนี้นะฮะก็มีเรื่องราวต่างๆมากมายเกิดขึ้นในโซเชียลมีเดียกันด้วยเพราะว่ามีการออกพิมพ์โพสต์ข้อความนะครับต่างๆเนี่ยไปถึงคุณแตงโม
ครับ ฮะ อืม ครับ ใช่ฮะ ครับ
ซึ่งก็โพสต์โดยเอ่ออินสตาแกรมท่านหนึ่ง
ฮะ
นะฮะก็บอกไม่ได้แหละว่าเป็นอินสตาแกรมของชื่อว่าอะไรนะครับผมงานนี้เนี่ยเขาก็พูดคร่าวๆนะครับประมาณว่าเอ่อเขาเนี่ยเคยได้ร่วมงานกับพี่โตโน่มาก่อนเคยมีโอกาสได้สัมภาษณ์งานพี่โตโน่
ครับ อืม ครับ
ได้พูดคุยกันและก็บอกพี่โตโน่ว่าคำ
อืม
ถามไหนที่ถามแล้วไม่อยากตอบ
อืม ครับ
เรื่องที่จะไม่ตอบก็ได้แต่พี่โตโน่ก็บอกว่าไม่ต้องแต่งบทสัมภาษณ์อะไร
ฮะ อืม
นะครับผมถามมาเดี๋ยวตอบให้
อ่าฮะ
นะเขาก็พูดประมาณว่าไม่ไม่นึกไม่ออกเหมือนกัน
ครับ
ว่าคนซื่อๆแบบพี่โตโน่เนี่ยจะทำร้ายผู้หญิงก่อนได้ด้วยวิธีใด
อืม
เอ่อตอนนี้เนี่ยมาถึงจุดที่พี่โตโน่จะต้องยกเกราะขึ้นมากำบังตัวเองแล้วทำได้แค่นั้นแหละ
ครับ อืม
ที่เหลือเนี่ย จะทำอะไรมันก็มือเขาสมองเขาสังคมเขาคำพูดเขาครอบครัวเขาแล้วก็โรคประจำตัวของเขาการทำร้ายตัวเองไม่ใช่การพิสูจน์ความรักแต่มันเป็นเพียงวิธีเสี่ยงโชควิธีหนึ่ง
อืม ครับ อืม
ถ้าโชคเข้าข้างวิธีนี้จะทำให้ผู้ชายกลับมาอย่าบอกว่าใครควรเข้าใจเพราะมีคนไม่รู้กี่ล้านคนบนโลกนี้ที่เคยอกหัก
ครับ ครับ
รักไม่สมหวังหรือแทบจะไม่เคยได้รับความรักดีๆจากใคร
อืม ฮะ
แค่เขาเนี่ยเลือกตอบแทนคนที่เขารักด้วยการเสียสละ
ครับ
ถ้ารักกันจริงโปรดทำตอนนี้ก็ยังไม่สายนะครับผมแสดงว่า
ฮะ
ข้างหน้าเนี่ยยังมีอะไรรอให้เจออีกเยอะอย่าสร้างแผลให้กันและกันรักกันแบบนี้ดีกว่าครับ
อืม อืม ใช่แล้วนะครับ หลังจากนั้นนะฮะทางคุณแตงโมเองก็มาตอบนะฮะบทข้อความเรื่องนี้นะครับนะฮะ
เออ มาตอบคอมเมนต์เลยแหละใต้ภาพเลยแหละ
ใช่แล้วนะครับบอกว่าอยากให้มาสัมภาษณ์หนูบ้างจัง
นี่
คนที่ทำร้ายตัวเองไม่มีใครคิดหรอกว่ามันจะฟื้นขึ้นมา
เออ
คนที่คิดต่ำทำร้ายตัวเองมันมีเหตุผลช้ำๆทั้งนั้น
และก็เป็นการสนทนากันนะ
ฮะ
ใน อินสตาแกรม ของเธอนะครับผมก็บอกว่าเจ้าของอินสตาแกรมที่โพสต์นะฮะก็บอกว่าวันนี้หนูมีพื้นที่หน้าข่าวและพื้นที่หนูพูดเยอะแล้ว
ครับ ฮะ ฮะ
ถ้าแตงโมคิดก่อนทำจะไม่มีใครบอกว่าแตงโมเลือกทางผิดหรือผู้ชายเลวแตงโมจะมีความสุขไหมที่มีคนมาด่าคนรักของตัวเองว่าเลวและด่าแตงโมว่าโง่การรักถ้ารักกันในวันนี้หรือวันหน้าแตงโมจะทำให้มันดีกว่านี้และตนเชื่อว่าแตงโมก็เสียใจที่มันเป็นแบบนี้ครับ
อืม ครับ อืม ครับอืม ใช่แล้วนะครับและสุดท้ายเลยนะฮะแตงโมก็มีตอบข้อความยาวๆแล้วก็มีแท็กไปหาคุณโตโน่ด้วย
อ่า
นะฮะนะฮะเอ่อโตโน่รู้ดีว่าแตงโมจะดีขึ้นเรื่อยๆและทำได้แน่ๆไม่ว่าจะมี เขาเอ่อแม้ว่าจะมีหรือไม่มีเขาก็ตามนะครับนะเออ
เออนะฮะคือพี่พี่แตงโมบอกว่าให้เจ้าของโพสต์เนี่ยแท็กพี่โตโน่ไปเลย
ฮะ ครับ อืม
นะฮะเจ้าของโพสต์ก็บอกว่าพี่โตโน่เนี่ยอ่าน
ฮะ
เออพี่แตงโมก็ตอบกลับไปอีกว่ารู้ได้ยังไงว่าอ่าน
ครับ เออนะฮะ
เจ้าของโพสต์เนี่ยก็บอกว่าเป็นไปได้ยังไงที่คนมากดไลค์แล้วจะไม่อ่าน
เออ ถูกต้องใช่แล้วนะครับและก็ยังบอกไปว่าสิ่งที่อยากจะฝากถึงแตงโมและคนใกล้ชิดคืออยากให้ดูแลคุณแตงโมให้มากกว่านี้อย่าปล่อยให้มาเล่นโซเชียลหลังจากที่เพิ่งพยายามฆ่าตัวตายมาแล้วต้องออกมานั่งแถลงข่าวเกือบชั่วโมงมาเล่น
เออ
ไอ จี ดึกดื่นตีสองตีสามนั่นเองนะครับ คือธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยนะฮะก็ต้องบอกว่าตามธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยมันก็
ครับผม เออ
ควรจะพักผ่อน
ถูกต้อง
และยังพูดต่ออีกนะครับว่าคือคนป่วยเนี่ยควรพักผ่อนเพราะเพิ่งผ่านเหตุการณ์ร้ายๆขนาดนั้นมาคนใกล้ชิดน่าจะทำให้เธอตัดขาดโลกโซเชียลและก็พักผ่อนและเพื่อนคุณแตงโมที่เป็นคนถ่ายรูปและอัพคลิปลง
ด้วยความเป็นห่วงนะ อืม
ไอ จี อย่าทำร้ายเพื่อนไปมากกว่านี้เลยนะฮะ
ประโยคสุดท้ายพีคมากครับผมเพื่อนพี่แตงโมเนี่ยอะไรนะอะไรนะโพสต์คลิปอัพลง
ทำไมครับ
ไอ จี อะไรเนี่ยเดี๋ยวเรามาขยี้กันทีหลัง
เออเออ ใช่แล้วครับนะฮะ
นะฮะนอกจากนั้นเนี่ย ไอจี
อืม
เนี่ยฮะก็ยังเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับที่เพื่อนของพี่แตงโมพี่เอ่อถ่ายรูปนะฮะแล้วก็บอกว่ากลับมาบ้านเพื่อนเพื่อให้อาหารแมว
ครับ อืม ฮะ ครับ
นะฮะมาเจอรถมอเตอร์ไซค์ของโตโน่
อืม
โน่ไม่ไม่เอา
อืม
ชื่อของเธอ
ครับ
ขอนะ
อืมนะฮะ
ชื่อของเธอนี่
ใช่แล้วนะครับแล้วเพราะฉะนั้นพอลงภาพนี้ไปนะฮะอันนี้ก็คือต้องบอกว่าเป็นผู้ที่เออ
แล้วไปซ้อนมอเตอร์ไซค์เขานะคุณผู้ชมเอ้ยไปทำอย่างนั้นทำไม
เออใช่แล้วนะฮะแล้วก็ปล่อยคลิปเออปล่อยคลิปปล่อยภาพออกมาในขณะที่คุณแตงโมเนี่ยอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับนะฮะ
คือเจ้าคือคนนี้หรือเปล่า
เขาว่าอย่างนั้นเขาว่ากันว่าอย่างนั้นแล้วนะพอภาพนี้ออกไปในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับก็ถือว่าคนทั้งประเทศก็รุมด่ากันนะเพราะว่าเป็นภาพที่ไม่สมควรทำแล้วก็เป็น
เขาว่ากันว่าอย่างนั้น เออ ผมว่าไม่เหมาะสมนะ
ข้อความที่ไม่ควรที่จะโพสต์เป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับในช่วงเวลาขณะแบบนี้เพราะฉะนั้น
ครับผม เออ
เรื่องของความรักของทั้งสองคนผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะพอเข้าใจแล้วก็น่าจะจบลงในเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น
ครับ
แต่เรากำลังจะมาขยี้ตรงนี้คุณผู้ชมว่าสิ่งที่มันผ่านมาเนี่ยสิ่งที่คุณแตงโมได้ทำที่มันเกิดขึ้น
ครับ
หรือว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่ผ่านมาในช่วงระยะเวลาสองวันที่โลกของวงการบันเทิงโลกของคนทั้งประเทศเฝ้าจับตามองแม้กระทั่งการแถลงข่าวก็ยังคงมีการถ่ายทอดสดกันเลยทีเดียวนะฮะโดยที่ไม่น่าเชื่อว่ามันจะเป็นเช่นนั้น
ใช่ ครับผม เออ
เรากำลังพุ่งเป้าไปที่เขาว่าเป็นเพื่อนสนิทของคุณแตงโม
เพื่อนสนิทของพี่แตงโม
ใช่แล้วนะครับที่ทำเรื่องราวตรงนี้ออกมานะฮะ
อะฮะ
เว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งนะฮะที่มีชื่อว่า โดดเด่น ดอท คอม ได้นำเรื่องราวตรงนี้เนี่ยมาเรียบเรียงแล้วก็ทำให้หลายๆคนได้พอจะเห็นภาพ
ครับผม อะฮะ
ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับโดยเราเริ่ม
ครับผม เขาว่ายังไงบ้าง
โดยเราเริ่มจากตรงนี้นะฮะว่า ภาพเอ่อเป็นที่น่าจับตามองคุณผู้ชมนะครับว่าเมื่อดาราสาวแตงโมภัทรธิดานะครับกินยานอนหลับเกินขนาดจนต้องถูกหามตัวส่งโรงพยาบาล
ครับ สิบ เม็ด
ใช่แล้วนั่นน่ะสิครับสิบเม็ดนะฮะ
<laughs> ครับผม
โดยภาพทั้งหมดถูกเผยแพร่โดยเพื่อนสนิทที่ระบุว่าสาเหตุจากดาราสาวเครียดหลังจากโตโน่ภาคินประกาศความโสดบนเวทีคอนเสิร์ตนั้น
อืม อา แต่กรณีพี่โตโน่เมื่อวานออกมาพูดแล้วนะว่ารู้สึกผิดมาก
ฮะ
ๆ กับสิ่งที่ทำลงไปตอนนั้นแค่จะโฟกัสกับสิ่งที่ความสนุกสนานในฮอลล์เท่านั้น
อ่า ใช่แล้วนะครับ อืม ใช่แล้วนะครับ
ก็ขอโทษขอโพยไปเรียบร้อย
ต่อเนื่องเลยนะครับเขาบอกว่าโดยได้รับการเผยเปิดเผยจากแหล่งข่าวที่มานะครับว่าภาพและคลิปสาวคลิปของคุณแตงโมเนี่ยนะครับ
ครับ นี่เลยนะครับ
ขณะที่ถูกหามส่งโรงพยาบาลนะครับรักษาตัวที่โรงพยาบาลที่ถูกโพสต์ขึ้นผ่านอินสตาแกรมจากคนที่อ้างว่าเป็นเพื่อนสนิทของคุณแตงโม
ครับผม
แท้จริงแล้วคือนักข่าวบันเทิงฉบับหนึ่ง
นั่นไง
ใช่แล้วนะครับโดยเพื่อนสนิทคนนี้ได้สนิทสนมกับดาราสาวเป็นการส่วนตัวต่างให้ความช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลานะฮะถึงแม้ว่านักข่าวสายบันเทิงพยายามที่จะแบนพฤติกรรมต่างๆของคุณแตงโมมาโดยตลอดนะครับรวมถึงเรื่องของการแบนเนี่ยที่มีข่าวเกี่ยวข้องอะไรเนี่ย
ครับ ให้ความช่วยเหลือกันอยู่ตลอดเลย ครับผม อา เรื่องนี้ อะฮะ
ก็จะช่วยเหลือและปกป้อง
มันผิดจรรยาบรรณนักข่าวไหมพี่ครับ
เขาว่าอย่างนั้นนะครับมันผิดกันจะจรรยาบรรณของการเป็นสื่อสารมวลชนนะครับทั้งนี้ในแวดวงนักข่าวบันเทิงได้มีการจับพิรุธอย่างนี้คุณผู้ชมนะครับนะฮะต้องบอกว่าที่เราพูดเรื่องนี้
อืม ครับผม ครับ อะฮะ
เราไม่ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องชีวิตของคนคู่แล้วผมเชื่อว่าทั้งคู่เนี่ยจบไปแล้วนะฮะแต่เรากำลังพูดว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องราวที่ถูกซ่อนเร้นอยู่ก็เป็นได้
ครับ อะฮะ บางจุด จะบอกว่าบางจุดมันไม่สมเหตุสมผล อย่างที่เมื่อวานเนี่ยผม
นะฮะ
ผม ผมถามพี่ก๊อปปี้ไปว่าบรรยากาศในห้อง
อ่า
ไอ ซี ยู ห้องฉุกเฉินเนี่ยสามารถถ่ายคลิปได้เหรอ
ครับ อืม
หรือมันยังไงเขาสามารถให้
ใช่แล้ว
เอ่อ ออกมาโพสต์ข้อ
ครับ
รูปภาพ เอ่อการทำร้ายตัวเองแบบนี้ได้เหรอ
อืม นั่นน่ะสิฮะมันก็เลยเป็นอย่างนี้นะครับว่านักข่าวในวงการบันเทิงเนี่ยก็มีการจับพิรุธนะฮะเกี่ยวกับปฏิบัติการสร้างกระแสข่าว
อืม ครับผม โอ้ย
เราใช้คำว่าปฏิบัติการสร้างกระแสข่าว
ครับผม
นะครับคุณผู้ชมครับเราฟังกันให้ดีแล้วเราแยกประเด็นออกนะฮะระหว่างความรักของทั้งสองคนกับคำว่าปฏิบัติการสร้างกระแสข่าวนะครับ
ครับ
ซึ่งแต่ละคนเนี่ยออกความคิดเห็นแตกต่างกันนะครับว่าการกระทำของดาราสาวมีสิ่งผิดปกติมากมาย
ยกตัวอย่างเช่น
สิ่งผิดปกตินี่หมายความว่าไม่ใช่จรรยาบรรณและวิถีทางชีวิตของคุณแตงโมในวงการบันเทิง
แต่
แต่มันเกิดขึ้นแบบนี้ก็คือโดยเฉพาะช่วงเวลาที่คุณแตงโมกินยานอนหลับเกินขนาดแต่ทำไมถึงมีนักข่าวตามติดเก็บภาพอัดคลิป
นี่แหละ
และส่งให้สำนักข่าวต่างๆได้ทันเหตุการณ์ท่วงทีอย่างน่าประหลาดใจ
เหมือนรายงานสดเลยอะณจุดนั้นอะเออนะครับ
นะ อืม รวมถึงเพื่อนสนิทคนนี้ได้ส่งหมายเชิญนักข่าวทุกสำนักเพื่อไปร่วมงานแถลงข่าวที่โรงพยาบาลซึ่งผิดปกติมากเนื่องจากคุณแตงโมเนี่ยนะครับมักจะไม่ชอบนักข่าว
อ่า
และเวลาจะออกงานมักไม่อยากจะเจอสื่อมวลชนและพยายามหลีกเลี่ยงที่จะเจอนักข่าวอยู่เสมอ
ถ้าพี่แตงโมมีอะไรจะแถลงเขาจะแถลงเองใน ไอ จี ส่วนตัวของเขา
ถูกต้องใช่แล้วนะครับหลังจากที่
นี่คือธรรมดาปกติของความเป็นภัทรธิดา
ช่วงเวลาที่ผ่านมาใช่แล้วนะครับแต่เหตุการณ์นี้ผิดคาดเพราะเธอออกมาแถลงข่าวรวมถึงคุณพ่อของเธอด้วยที่มีลักษณะการเตรียมความพร้อมมาเป็นอย่างดีทั้งๆที่คุณแตงโมเพิ่งฟื้นจากอาการป่วยจากความเป็นความตายจึงดูเหมือนว่าทั้งหมดเป็นการจัดฉากอย่างลงตัว
เออ อ่า ครับผม อ่า เออ
นี่ไงนะฮะหลายคนกำลังพุ่งเป้าไปตรงนี้เพราะฉะนั้นเราเลยสืบเสาะข้อมูลต่างๆว่าจริงแท้เป็นอย่างไร
ครับผม
มันก็เลยมีการโพสต์ขึ้นมาจากข้อความอีกคนหนึ่งนะฮะจากทาง Facebook เมื่อคืนนี้นะฮะซึ่งเป็นโปรดิวเซอร์ของสำนักข่าวสถาเอ่อนักข่าวบันเทิงแห่งหนึ่งเป็นสำนักข่าวบันเทิงแห่งหนึ่งเป็นโปรดิวเซอร์นะครับซึ่งมีความสอดคล้องกับเว็บไซต์เว็บไซต์เมื่อสักครู่นี้ที่เขียนเรื่องนี้ขึ้นมา
ครับผม ใช่
เรื่องราวตรงนี้บอกว่าจริงๆผมเองก็ไม่อยากให้โพสต์นี้ของผมเกิดขึ้นนะครับ
ครับ
แต่เรื่องราวต่างๆตลอดสองวันที่ผ่านมาในฐานะที่ผมก็เป็นคนข่าวบันเทิง
ครับ
มันทำให้ผมรู้ว่านิสัยและสันดานของคนมันเปลี่ยนกันยากหรือบางคนมันเปลี่ยนไม่ได้เลย
อืม
คุณบอกว่าคุณรักเพื่อนมากครับน้องวี
ครับผม
แต่สิ่งที่คุณทำมันคือการเอาวิกฤตอันหนักหนาของเพื่อนมาเป็นโอกาสวงเล็บปลอมๆให้กับตัวคุณเองเหมือนที่คุณเคยเกาะกระแสของกลุ่มวัยรุ่นที่ดังชั่วข้ามคืนมาก่อน
นั่นไง
แต่ก็ไม่เป็นผลสำเร็จเท่าที่ควรแต่เรื่องนี้มันต่างกรณีกัน
ครับผม อ่า
ผมในฐานะที่เคยรู้จักคุณเป็นอย่างดีย้ำว่าเคยรู้จักเป็นอย่างดีอยากจะบอกว่าหยุดซะเถอะครับกับการอยากมีแล้วต้องทำสิ่งต่างๆเพื่อให้ตัวเองได้และก็มีบนความทุกข์ใจของคนอื่นวงเล็บเหมือนที่คุณเคยทำ
ครับ เออ ไม่ใช่ครั้งแรกนะคุณผู้ชมนะ
คงไม่มีใครอยากจะโดนแฉหรือขุดคุยเรื่องที่ตัวเองทำไว้ในอดีตไม่ใช่หรอ
ครับ
คุณควรจะคิดวิเคราะห์และตรึกตรองให้ดีกับสิ่งที่คุณกำลังคิดและกำลังจะทำต่อไปเพราะสุดท้ายมันก็ไม่ได้เป็นผลดีกับตัวคุณเองเลยสักนิด
อ่าฮะ
พระพุทธองค์สอนเอาไว้ให้อโหสิกรรมแล้วผมก็ทำได้อย่างที่พระพุทธองค์สอนไว้กับคุณแล้วอันนี้เป็นข้อความการโพสต์จาก
นั่นแหละครับ
Instagram เอ่อจากทาง Facebook
ครับผมของโปรดิวเซอร์
นะฮะของโปรดิวเซอร์สำนักข่าวบันเทิงแห่งหนึ่ง
ครับผมและทีนี้เรามาอัปเดตล่าสุดเลยของวันนี้นะครับ
นั่นเองนะฮะ ครับ
เมื่อเช้าที่ผ่านมาเนี่ยพี่แตงโม
อืม ฮะ ครับ
ได้โพสต์นะฮะข้อความลงในโซเชียลมีเดียของตัวเอง
อืม
Instagram นะครับผมที่ปกติเนี่ยเธอจะโพสต์เอาไว้โพสต์งาน
ครับ
เธอก็บอกนะฮะว่า
ครับ
วันนี้โมกับโน่ยิ้มแล้วนะคะสิ้นสุดการเสียใจขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้เราตลอดมาวันนี้เราสองคนยังมีความรักที่ดีต่อกัน
อืม ครับ
เพียงแต่มันแปรสภาพเป็นสถานะอื่นแล้วความรักยังคงอยู่เสมอค่ะไม่มีใครผิดคำสัญญาทั้งนั้นขอให้ความรักของเรานั้นแผ่กระจายไปยังหัวใจของทุกคนที่รักโมหรือรักโน่หรือรักเราทั้งคู่หรืออาจจะเกลียดเราทั้งคู่โมได้กระทำความบาปที่สุดในชีวิตลงไปทอดทิ้งพระเจ้าทอดทิ้งผู้มีพระคุณและคนที่รักโมแต่พระเจ้าทรงรัก
อืม ครับ อืม
ทรงรักและทรงอภัยให้ชีวิตโมอีกครั้งหนึ่งให้โอกาสกับเราที่จะได้คุยกันถึงเรื่องนี้นะครับ
อืม นะฮะก็บอกต่อว่าความรักยังคงอยู่ในตำแหน่งใดที่เราทั้งคู่จะมีความสุขที่สุดขอให้ทุกคนต่อจากนี้จะมีการให้กำลังใจและไม่ซ้ำเติมไม่เหยียดย่ำเรื่องราวของเราเราต่างพิสูจน์แล้วว่ารักครั้งนี้มันจริงแท้แน่นอนตลอดไปไม่มีความโกรธเกลียดกันแม้แต่สักเสี้ยวหัวใจนะครับ
เออ ครับ ครับ เออ
ขอบพระคุณจากใจดวงเดิมที่พระเจ้าทรงรักษาแล้วค่ะแล้วคุณหมอไปไหนวะ
อ่า อะไรนะ
แล้วคุณหมอไปไหนไม่รู้
<laughs> ขอบคุณคุณหมอด้วยแล้วกัน
ขอบคุณหมอด้วยนะครับนะฮะ
<laughs> ครับผม
เพราะฉะนั้นตรงนี้เองนะครับมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
เออ อ่า
อย่างที่ชาวเน็ตหรือว่าหลายๆคนชาวบ้านทั่วไปเนี่ยฮะก็วิพากษ์วิจารณ์กันแล้วก็คิดอยู่แล้วแหละนะฮะว่าเอ๊ะมันเป็นเรื่องราวที่มาที่ไปอย่างไร
อ่าฮะ ครับ
กำลังจะบอกอย่างนี้ว่า ชีวิตคู่เนี่ยมันก็ต้องมีอกหักมีอะไรกันแล้วแต่
เออ
การที่เราเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ต้องบอกว่าที่โตโน่แถลงไปเนี่ยหยุดกันมาแล้วเนี่ยสองเดือนกว่าเกือบสามเดือนแต่ว่าอยู่ดีๆเนี่ยมันมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นมาเราทิ้งช่วยไปนานมาก
ครับ อ่าฮะ อ่าฮะ ทิ้งช่วงไปนานนะ เออ
เราทำขึ้นมาเพื่ออะไรการกระทำแบบนี้เนี่ยมันมองได้สองกรณีโอเคมันอาจจะเกิดจากความรักเป็นจริง
ครับ
หรืออีกหนึ่งกรณีมันอาจจะเกิดจากการเรียกร้องความสนใจแต่
เออ
มันอาจจะพลาดไง
เออ
เออมันฮะมันอาจจะพลาด
วางเกมพลาดเหรออะไรยังไงแต่เรื่องราวเหล่านี้คุณผู้ชม
มันอาจจะวางเออนี่นะฮะ ใช่แล้วนะครับ
รับแล้วเนี่ยก็ต้องใช้วิจารณญาณด้วยนะครับผมเพราะว่าสิ่งต่างๆเนี่ยเกิดจากข้อมูลต่างๆ
อืม ครับ ฮะ
ที่มันเชื่อมโยงกันมาแล้วก็เป็นแหล่งที่มาที่เชื่อถือได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราเบรกกันสักครู่หนึ่ง
ถูกต้องนะครับ เบรกแล้วเหรอยังไม่จบเลยแต่แต่ต้องฝากไปก่อนนะฮะฝากไปถึงเพื่อนสนิทของแตงโมด้วยนะครับว่าสิ่งที่คุณกำลังจะคิดหรือว่าจะกำลังจะทำต่อหรือว่าถ้าเกิดเราย้อนกลับไปดูพฤติกรรมเดิมถ้าเกิดว่าคุณทำมาแล้วแล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่มันไม่ถูกต้องกับวงการบันเทิงตรงนี้ฝากไปบอกเลยนะฮะว่าหยุดทำซะ
เบรกแล้วเกินเวลา อ่ะ ครับ อ่า ครับ ครับ
แล้วเพื่อนคุณอาจจะมีสิ่งที่ดีขึ้นมาก็ได้ตัวคุณก็หยุดตรงนี้ดีกว่าเพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยนะครับ
โอเค ครับผม ครับผมเดี๋ยวคุณซื้อเวลาชั่วโมงหน้าไว้ด้วยเลยนะครับผมเบรกสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาต่อกับเรื่องราวบันเทิงป๊อปนิวส์สักครู่เดียวครับ
ครับ